หลายคนถามเราว่า เอ้ย ถ้าเราเป็นหมอเกศอะเราจะทำยังไง เราต้องแยกประเด็นของสองอันก่อน คืออันนี้เราในฐานะของ เอฟ ซี หมอเกศนะ คือเราชอบหมอเกศมาก เป็นแฟนคลับ คือเราอะรู้สึกว่าการแต่งตัวของหมอเกศมันมีสไตล์ คือคุมโทนมาโดยตลอด เป็นสเต็ปลายสกอตชอบมาก ซึ่งเราต้องแยกเคสของหมอเกศเนี่ยออกมาเป็นเรื่องของเคสการศึกษา แล้วก็ตำแหน่งทางวิชาการ ซึ่งอันนี้เราคิดว่ามีทางลงอยู่ในระดับหนึ่ง ประเด็นก็คือว่าหมอเกศเนี่ยไปเรียนไปทำวิจัยไปทำบทความ ด้วยเจตนาว่าอยากจะสำเร็จการศึกษาตามคำบอกเล่าของอาจารย์ที่มาชักชวน ทีเนี้ยก็จะต้องไป follow ตามที่ทางร้อยเอกธรรมนัสท่านบอกนะผู้กองท่านบอก ผู้กองท่านบอกว่าก็คือนิ่งๆ แล้วคนต้องรับผิดชอบก็คือคณาจารย์ ซึ่งเราก็เห็นตรงกัน ถ้าเป็นเราเราก็คือ แต่มันจะทำยังไงที่จะต้องให้คณาจารย์แสดงความรับผิดชอบ และเราผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง จะต้องแสดงยังไงให้กับคนที่จะต้องมาตัดสินเราเนี่ย เห็นว่าเราอะไม่ได้เจตนาแล้วเราก็มีความตั้งใจเช่นนั้นจริง ๆ ถ้าไม่เกิดความเสียหายก็เอารวบรวมหลักฐานของคนที่มาบอกว่ามันปลอมอย่างนั้นมันทุจริตมันเท็จอะไรนู่นนี่นั่นอย่างนั้นนะนะ บวกกับแชทไลน์ของอาจารย์ที่มาชี้มาชักชวนเรา แล้วไปฟ้อง California University หมอเกศรอดเลย หมอเกศรอด ยังไงก็รอด เพราะหมอเกศจะแปลงสภาพจากผู้ที่เจตนาทำให้เป็นเท็จกลายเป็นผู้ที่เป็นเหยื่อเป็นโดนหลอก เป็นเหยื่อไปเลย ก็ทำเรื่องฟ้องร้อง California University ซึ่งคดีถ้ามันเกิน ห้า ปี คุณหมอเกศก็หมดวาระพอดี สวยๆ ถ้าเป็นเราเราทำแบบนี้ เลย ฉันฟ้องเลยค่ะ California University ฟ้องเลย ถ้าฉันเป็นหมอเกศ โยนไปให้มันเลยค่ะ แล้วเราก็กลายเป็นเหยื่อแทน เพราะเราก็ทำวิจัยปรึกษาอาจารย์ ฉันก็ทำตามระบบ เงินฉันก็จ่าย ฉันมั่นใจ ฉันบริสุทธิ์ใจ มันไม่มีใครอยากจะมามิเป็นมิจจี้มาโกง ก็เขาบอกมาว่ามันได้ เข้าใจไหมนะ เป็นฉันฉันก็ทำแบบนี้เลย แต่ฉันไม่ได้ชี้ช่องนะ ฉันเป็นเป็นฉัน ฉันเป็นแบบนี้ ฉันฐานะแฟน เอฟ ซี หมอเกศ อีกประเด็นหนึ่ง อันนี้ยาก ประเด็นที่แพทยสภาเนี่ย เขาชี้มูลความผิดของหมอเกศฐานะเรื่องจริยธรรม อันนี้ยาก เพราะเนื่องจากว่าเขาชี้หมดเลย เขาไม่ไต่ เขาไม่เรียกหมอเกศมาสอบ เขาลงโทษหมอเกศเลย ทีนี้อัตราโทษเนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนจนกระทั่งถอดใบประกอบวิชาชีพ ซึ่งหมอเกศเนี่ยรวยก็รวย สวยก็สวย จะไปแคร์ทำไมแค่อีใบอะไรไม่เป็นก็ได้หมงหมอไม่ต้องออกตรวจแล้วไหม สวยขนาดนี้ เป็นสวสวยๆดีกว่า ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นมันอยู่ที่ว่า พอผิดจริยธรรมแล้วเขามีบทลงโทษ อีนักร้องต่างๆ มันจะไปเอาอันเนี้ยไปร้องปปช ปปชอ่ะก็เลือกปฏิบัตินะไม่ได้ ปฏิบัติไม่ได้ก็ต้องส่งศาล ศาลก็ต้องไปชี้มูล ซึ่งมันเป็นการเทียบเคียงของคำตัดสินที่แพทยสภา พอแพทยสภาเป็นหน่วยงานที่รัฐบาลเนี่ยสามารถเอามาใช้อ้างอิงได้ เขาเป็นหน่วยงานรัฐไง อันนี้จะซวย อันนี้ยากแก้ไม่ไหว แก้ได้ก็คือไปปิดปากนักร้องค่ะ ใครร้องตบค่ะ อย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจไหม ใครร้องกูวีนค่ะ อย่างเงี้ย หรือไม่ก็แอบเจ พี่ พี่เห็นใจหนูเถอะอย่าร้องเลย หนูผ่านเรื่องการศึกษาเนี่ยหนูก็ฟ้องร้องกับเขาอยู่หนูไม่มีเจตนาอ่ะอันนี้ก็พอได้ไง ก็คือคนที่บอกว่าไปแจ้งความแจ้งอะไร ถ้าคุณหมอเกตมีใบว่าฉันได้ฟ้องร้องกับแคลิฟอร์เนียแล้วตำรวจก็เจรจาไกล่เกลี่ยมันก็จบจบกันได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่เรื่องแพทยสภาเนี่ยก็ต้องไปเบรกนักร้องนึกออกไหม ต้องเบรกนักร้อง เบรกสื่อหน่อย สื่อที่แบบว่าจะไปขุดๆไง เออ อะไรอย่างนั้น ถ้าฉันเป็นหมอเกตฉันทำตามนี้